ถูกเรายิงตกตั้งแต่เมื่อสักครู่ที่เราใช้ปืนต่อสู้อากาศยานเพราะว่าเป็นการยิงก่อนเครื่องบินจะเข้าหานะครับ แต่เนื่องจากวันนี้ไม่ใช่ลูกปืนจริงนะครับเครื่องบินจึงต้องบินผ่านออกไป
แอมคอป ไม่ทราบฝ่าย แบริ่ง 162ระยะ 7.2 ไมล์ เวลา 52 เปลี่ยน
ขณะนี้นะครับอากาศยานไร้คนขับของ UAS นะครับ บินลาดตระเวนในพื้นที่สำคัญทางทหารและเศรษฐกิจของประเทศไทย จึงได้แจ้งให้ทัพเรือภาคได้ทราบและเตรียมกำลังให้พร้อมรับสถานการณ์
ภาพที่ท่านกำลังได้
เอลบจากแอมคอปยิงทำลายโปล่าเปลี่ยน
ชมอยู่ณ หาด ณขณะนี้เป็นภาพการ
แบริ่ง
แทรกซึมเข้าของชุดฝึกการพิเศษ
159 ระยะ 6.5
เพื่อที่จะ ทำการสำรวจพื้นที่
กองเรือข้าศึกรัศมี 1,000 เมตรเวลา 53 เปลี่ยน
โดยการแทรกซึมเข้ามาในระยะ 1,000 หลา เมื่อมาถึงยังหาดก็จะทำการ ปฏิบัติการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายและหาข้อมูลเกี่ยวกับข้าศึก และจะนำข้อมูลกลับไป
เข้ามาทำการระดมยิงเป้าหมายที่สำคัญบนฝั่ง รวมถึงมีการจัดอากาศยานรบสะเทินน้ำสะเทินบก AAV T7A1 เข้าทำการป้องกันและขณะเดียวกันกองร้อยป้องกันของปืนใหญ่รักษาฝั่ง ก็จะทำการป้องกันทหารราบทางภาคพื้นได้เข้าประจำที่พร้อมที่จะต่อต้านกำลังรบทหารราบ
แนวปืนเป้าหมายขวา
ของกำลังฝ่ายแดงที่
100 ลด 200 เปลี่ยน
กำลังเข้ามาขณะนี้จะเห็นได้ว่าปืนใหญ่รักษาฝั่งได้ทำการยิงเรือประเทศแดง และรถ AV ฝ่ายตั้งรับของฝ่ายเรา และขณะนี้นะครับทั้ง AV และเรือ นะครับได้ถูก ยิงจากบนฝั่งนะครับและก็จมลงนะครับ จนได้รับความเสียหายแต่ยังไม่จมนะครับแต่ยังเลยเข้ามาบริเวณชายฝั่ง ขณะนี้กองร้อยป้องกันนะครับที่ทำการป้องกันทหารราบที่มากับ AAV นะครับที่วางกำลังอยู่บริเวณหน้าหาดของหน่วยต่อสู้ยานรักษาฝั่งประจำที่เข้าทำการยิงสกัดกั้นกำลังทางทหารราบของประเทศแดง การต่อต้านนะครับของหน่วยระวังป้องกันของปืนใหญ่รักษาฝั่งนะครับกับทหารราบที่ อยู่ในยาน รบสะเทินน้ำตะวันบก AAV
ที่เหลือถึงจะไปทางทิศตะวันออกเปลี่ยน
นะครับ และกองร้อย ส่วนหนึ่งจากสงครามได้มีผลกระทบต่อประชาชนนำมาซึ่งความเสียหายแก่ภาคพลเรือน กำลังทางทหารของกองทัพเรือยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญคือการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาได้ทำการช่วยเหลือในภาวะที่เกิดภัยพิบัติ โดยใช้ขีดความสามารถทางทหารมาประยุกต์ใช้ร่วมกับเครื่องมือต่างๆที่มี